คิดว่ามันสิแกล้งกับบ่แกล้ง
สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทักทายกันตอนเที่ยงเนาะมื้อนี้แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นไปขุดจินายกับคนเฮือนไกลเนาะสวนสะแหลนเบิ่งควายเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปเวียกเนาะบ่มีไผเบิ่งควาย มื้อนี้ก็สิพาเข้าครัวคือเก่าล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่ามื้อใดซะแดมื้อใดซะแหลบ่ได้ลงคลิปแม่นคิดเมนูบ่ออกแม่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เดาถูกแล้วคิดเมนูบ่ออก <laughs> คิดว่าสิเฮ็ดหยังให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะคันสิเฮ็ดแต่อันคลิปเก่าๆหลายก็ย้านพี่น้อง เอฟ ซี เบื่อเนาะพี่น้องแนวใดก็อย่าพาเบื่อกันเนาะเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อเนาะมื้อนี้ก็สิพาเข้าครัวคือเก่าเนาะแม่ใหญ่ป็อกเพิ่นบอกว่าดังไผคั่วจิตนายเพิ่นว่ามื้อนี้ จัมโบ้กินข้าวไปแล้วจัมโบ้ไปเลาะหาหมู่เพิ่นแล้วพี่น้อง <laughs> ดัง
เปิดทุกอย่าง
ดังไผคือเก่าแหละพี่น้อง
ทุกอย่างแบบนี้ เอาออกแน่นะ ตากระโปรง เออ
ทานข้าวมูล
โจขึ้นห่มอยู่บ่พวก ก็ลงไปผูกอยู่ลมบ่
ยับขึ้น ก็ผูกแหน่ใส่โฮมกะใกล้กันแล้วในบอนก็เหี่ยวค่อยน้อยเอาก็ยับขึ้นมาตรงกลางอีก หักแดดวิด มันหักท้งเนาะท้งน้องบ่ทุโตแล้ว
น้องบ่โตอยู่
อืม ของขวน้อยแล้วผูกใส่บอนกกเหี่ยวอันเด้ แล้วก็มันก็ยับมาควายใหญ่มันไก่น้องเดียวกับควายเฒ่าแล้ว บ่เทิงโฮมกับเทิงน้องมันก็เทิงอยู่ดอก เอางัวเข้าสวนแหม่ ลองกินน้ำมันบ่กินเล็มหญ้า เอาออกมาบัดแล่นใส่น้ำ แล่นใส่น้ำบัดควายมันแม่มันบ่อยากเลยงัว เอาพี่น้อง
เอาเอาเขากินให้น้องไว้เนี่ยบ่กิน
มันบ่กินมันเห็นหญ้ามันเล็มหญ้ามันบ่กินฮอดน้ำ
เออของหวานกินมาก่อน
ออกมาเพิ่นลงไปในบ่อนแคแม่น้ำมันลมแล่นขึ้นคือเก่า มันลมเนี่ยพี่น้องของน้ำท่วมน้ำป่านขึ้นมาฮอดก็เหี่ยว
มีบอลกินมีแต่กล้วยนี่
แม่น เอาเผือกมาให้มันกิน แกะเผือก แกะเผือกให้มันกิน เอาเอาใช่ค่ะ นี่เนาะพี่น้อง จูดไปทงยงทงยาง อีพอเราไปอันนั้นบ่เพื่อนบุญบ่
อืม เมื่อเมื่อที่ไปหาหนัง
ไปหาเด้อ
เรื่องนะนี่นะ
อ่ะ นี่เนาะพี่น้อง นี่หนาน้ำท่วมสิกินอยู่บ่งัว
ทางว่านนะ
มาพี่น้องหลังจากดังไฟแล้วมาเบิ่ง จินายแม่ใหญ่ป็อก
ได้บ่หลาย
เนี่ยมันสิบ่ไตออกบ่
ไปนำเฮ้ยโยไปฮอดแขนเสือพี่ บ่ฮอดแต่บ่จะสามสิบนะ
คั่วจินายมันอึดแน่เนาะพี่น้องมันบ่มี
มันบ่มีกล้วย
ซูมดูแม่
นี่
นี่พี่น้องมันหักตัวใหญ่ละ
โอ้ย สามสิบสิบพันเลยจ้ะ
สามสื่อสิบพัน มาสแลสิปิดตีน อ่ะ ใส่ขี่ปิดปีกนะพี่น้อง
เห็นบ่คู่นี่
เออเห็น
ยับเข้าไป
เห็นอยู่คู่นะเห็นอยู่ <laughs> มีจะป้องกันเห็นคู่พี่น้อง ยามนี่แหละบ่แม่จินายขายนะ บ่แม่นเดือนสิบอ่ะ
นั่งท่านละใคร ถ้าบ่คงไม่เสียมาต่ำ
อืม มันบ่มี มันบ่มีก็บ่ตำละ ต้องปิดปีกนะพี่น้องปิดปีกใส่เขียว แม่ปิดอยู่บ่ตีนน้อยน่ะ โอ้ย โอ้ย เหาะอยู่จ้าแม่สามสิบตัวที่ไหนจ้า ควายมันอึดเนาะพี่น้องไปหมองเก่าคือบอนซึ่งแสลพาไปแต่ว่า ควายมันอึดเนาะปลาเปิดก็จะกระดุดก็จะเฮ็ด เดินเฮ็ดสิปลูกมันเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกผลไม้ก็จะ
ใส่ใส่กระตาโลทั้งหลังรถไฟถึงหัวข้อวู้ไปบ่แหละ
ไปแล้วเนี่ยกอง
ไปเอาหัว
ถ้าไปกับเอ๋ยแห่
ไปก็ยีแห่มันบ่มีหอดคุย
นี่
คนน่ะตกตกอยู่
มันบ่มีครัวเนี่ยกอง
ด่างแก้งนี่ ออกน้ำของก็ได้
ไปทางได้โค
ไปทางพุ่นนะ
คนถามมันยากเนี่ยกล่องไปบ่ได้ดอกทางแดงนะหัน
ไป
มันยังยากอยู่ทางลงบ่อนอันนั้น
ไปทางวัดก็ได้อยู่ไปหัวปุ่นหัวหน้าที ถึงทางหน้าที
ขึ้น ขึ้นทางใดทางวัด
ยานะหันน่ะมีอยู่มันหักแต่ โดกขนาดใหญ่ๆน่ะ นี่นะทางมันแก่นี่
หญ้าแก่
ยาแบบมันบาดมือดิ
มันกินอยู่บ่มันมันแก่มันก็บ่อยากแล้วหญ้า อืมหญ้า
ตัวแก่ตัวอ่อนนั่นแหละมีผู้หยาดุกๆน่ะ น่ะน่ะ
นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือซะแหละใส่ขี้ปิดปีกปิดตีนน้อยเพิ่นออกเรียบร้อยเนาะ ได้เท่านี้แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นว่าจินายจักฮอดหรือบ่สามสิบโตเนาะนี่ใส่ขี้ออกมาแล้วเราสิล้างน้ำนะล้างสองน้ำนี่สองน้ำก็ได้เนาะพี่น้องสองน้ำสามน้ำก็ได้เนาะนี่
จินายก็โตใหญ่แล้วเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันละไข่เนาะแม่ใหญ่ป็อกว่าเดือนหน้าว่าจักมันจั่งไข่ประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนาะจินายไข่พี่น้องช่วงนี้ก็ฝนตกหาก็หยุดเนาะจินายก็บ่หลายเนาะควายมันบ่ค่อยอ้นนี่แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นก็มานับเนาะว่าเพิ่นได้จักโตจักโตเพิ่นก็นับเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิฮอดอยู่บ่สามสิบโตเนาะนับไปนับไปเนาะจับเทื่อละสองโตนับไปนี่เนาะฮอดอยู่บ่น้อเพิ่นว่าสามสิบโตเพิ่นว่าจินายเพิ่นออกนำเนาะนี่อ่านับไปแล้วก็ได้สามสิบแปดโตเพิ่นว่านี่เนาะได้สามสิบแปดโตอยู่เนาะพี่น้องออกนำโตหนึ่งเพิ่นว่าบ่ฮอดสี่สิบซ้ำ
ใส่หม้อพี่น้อง หม้อคู่ใจ
งัวมาใส่ก่อนเด้อ
หม้อคู่ใจหม้อคู่ใจ หม้อคู่ขาดนี่เนาะอ่าน่ะไก่ไก่มาต่อกินตีนมันตีนน้อยนะพี่น้องที่เราติดถิ่มปิดถิ่มอ่ะใส่แป้งนัว
ผงชูรสอืม
มีใหญ่สู้
อืมพ่อมันบ่หลายเหรอสามสิบโตสามสิบนิดพ่อ
ผงชูรส เกลือได้ใช่ไหมเกลือนี่เนาะพี่น้องคนเลยคนเลย
ติดแล้วบ่ไผนี่
ติดแล้วนี่
อืม
ค้างเลย
สุกเบิ่งดูทานเบิ่งดู
เราใส่ถ่านไว้หลายเด้อล่ะหาก็เริ่มฮ้อนเนาะพี่น้องเพราะว่าไฟมันบ่แรงซะแหละใส่ถ่านบ่หลายเนาะใส่ถ่านสี่ห้าก้อนใจเย็นๆจักหน่อยเนาะอ่าเมนูเมนูเดียวเมนูน้อยอีกเมนูกำหนดสามสิบแปดโตบ่แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นนับเนาะพี่น้องได้สามสิบแปดโตป๊าดไปแต่เช้าๆว่าจินายมันก็อึดแน่เนาะพี่น้องพ้นหาก็เช้าตกมื้อนี้หาก็เห็นแดดเด้อจ้าสิได้ซักเครื่องแล้วเนาะฝนหาก็เช้าเนาะพี่น้องแดดหาก็ออกมื้อนี้นี่อ้ายหาก็เริ่มคนก่อนคนก่อนคนไปนำกันเนาะพี่น้องแม่ใหญ่ป๊อกว่าโอ้จินายเดี๋ยวแจ่วใส่หน่อไม้ส้มบ่วะเพิ่นว่าหากบ่มีไผกินนำเพิ่นดอกพี่น้องซะแล้วก็เด็กเส้นมาแล้วเนาะไปเบิ่งควายมาก็พอดีเพิ่นมาพ่อใหญ่ก็ไปเวียกมาค่ำเนาะพี่น้องสงสัยมาค่ำจัมโบ้ก็กินแล้วเนาะเพิ่นไปกินข้าวกับคนเรือนไกลซุ่มแซวกันขัวไปขัวมาหม้อก็เริ่มแห้งลงแห้งลงแล้วเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นย่างไปเรือนเอื้อยเพิ่นพี่น้อง เพิ่นย่างไปเรือนแม่ใหญ่เวิร์น มีแต่เมนูเดียวแล้วก็มีน้อยเดียวอีกเด้อพี่น้องเมนูนี้ ขัวจินายขัวจิโป่มเด้อจ้า ซูมใกล้ๆ
ว่าว่ามันเดี๋ยว
อ่าคนไปคนมาพี่น้อง คนไปคนมานี่เด้อไฟเริ่มสิไหม้หม้อ <laughs> เพราะมันแห้งแล้วพี่น้องเราอยากให้จินายแห้งเนาะ อ่าอีกจักหน่อยตักขึ้น ไง พอบ่แม่ซ้ำนี่ ตักเด้อพี่น้อง โอ้ยตัวเดียว ไปถอกน้ำใส่หม้อก็ไผสิไหม้หม้อเด้อจ้าเด้อ
ข้างว่าให้
ช่วง
เฮ็ดแบบนั้นแล้วมันจะอันนี้ล้าง
ล้างเลยแม่ใหญ่ป๊อก
อ่ะ นี่ ตอนนี้ก็อิ่มแหละพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่ป๊อกกินผู้เดียวเด้อจ้านี่ซุมสะแหลกินแล้ว
คนเดียวเหลือกิน
เพิ่นมาสวยซุมสะแหลดึกกินข้าวกินพี่ซังของลุงของหลินไปแล้วอิ่มนะพี่น้องทะเลยาส่วนพ่อใหญ่บุญกวางเพิ่นก็มาค่ำนะ แม่ป๊อกกินข้าวผู้เดียวมื้อนี้ นี่เนาะพี่น้องขัวออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะให้เบิ่งอีกเทื่อ มือกล้องเฮาถ่ายบ่หันย้านมันแบบซูมเข้าซูมออกย้านบ่เห็นคัก อันนี้เป็นขัวไข่ใส่น้ำแต่เช้าๆอะเนาะ อันนี้ทอดไข่แต่เมื่อคืนเด้อพี่น้อง <laughs> ยังกินบ่เบิดเราออกมาอุ่นกินก็กินได้กินได้อีกคือเก่าเนาะอันนี้เป็นผักมันดูแม่ป๊อกเพิ่นใส่ ถุงยางไว้แต่คืนนี้เนาะพี่น้องบ่มีไผกินกินบ่เบิดนะว่าแม่นว่าบ่มีไผกินพ่อใหญ่เพิ่นก็พาไปเวียกเนาะมื้อเช้าเพิ่นกินแต่กาแฟเพิ่นก็ไปเลยเนาะ
บ่มีไผกิน อืมข้าวหุงยังเหลือหลาย
จัมโบ้ก็ไปกินข้าวนำพ่อใหญ่สงเนาะพ่อใหญ่สงเพิ่นบ่มีหมู่ไปนั่งกินนำพ่อใหญ่สงกันแล้วส่วนซะแหลนะเด็กเส้นอยู่แล้วพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวนำแม่ใหญ่ป๊อกแม่นเพียติดหน้าผากจ้ะนะ
มาเด้อมาเด้อ อย่า
เบิ่งเด้อ อ่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
กินข้าวนำแม่ไก่คือกันยามกลางเว็น <laughs> ไก่คันยามกลางเว็นเนาะพี่น้อง
กินแบบบ่มีแจ่วนะกินโลด
กินง่ายๆเนาะพี่น้องมีส่ำใดกินส่ำนั้นเนาะกินส่ำมี มีส่ำกิน
ข้าวว่าติดมือ
ข้าวติดมือข้าวเหนียว
ยังยังสิใหญ่อีกอยู่เด้
เย็น ยังสิใหญ่เขาเจ้าว่าข้าวติดมือยังสิใหญ่อีกอยู่ยัง <laughs> เนี่ย
กินทั้งเหือทั้งไข่
ร้อนเด้อพี่น้องอากาศมื้อนี้ฝนไม่ตก
ฮ้อนนะ
แดดออกจ้างปาง
ฝนหยุดก็แม่นฮ้อนโลด
แม่นฝนหยุดก็แม่นแดดร้อน ดีคือกันสิซักเครื่องพี่น้องตกดูหลายน้ำท่วมข้าว
ตายบ่แหละบ่ออกไปเบิ่งบ่ เขาน่ะ
ข้าวมันถอกส่ำเก่าแม่ฝนตก
และมันจึงเลยนะ
มันจึ้งเลยมันบ่แดดเลยเนาะพี่น้อง
อืม
มันก็จึ้งเลยฝนตกน้ำท่วมมัน
ตายแล้วบ่ได้กินแล้วเขาน่ะ
ถอดบ่เสมอกันละพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มเนาะ มันเข้าหนองอยู่บ่แม่มันท่วมว่างหั้น
บ่เขา คันพายก็สิขายล่ะ
น้ำเซาะน้ำทั่งล่ะพี่น้อง คันพายก็สิขาดแม่ใหญ่ป็อกว่า
อืม
นี่ หอมหอมมาเด้อจ้า เด้อจ้าเด้อ นี่
มามา
คั่วจินายหรือว่าจิโป่มบางบ้านเขาเจ้าก็เอิ้นจิหล่อเนาะ บ้านสะแหล่เอิ้นจินายเนาะ จิหล่อต้องเป็นตัวดำดำใหญ่ใหญ่ จิ้งหรีดต้องเป็นตัวขาวขาวน้อยน้อยเนาะแม่บ่มีปีก
จิ้งเหลน
จิ้งหรีด คั่วไข่ใส่น้ำเด้อจ้า ใส่ผักหอมบั่วบ่จักแม่ใหญ่ป็อกเพิ่นใส่นำแหน่ จัมโบ้ก็ไปวังวัง นี่เนาะพี่น้อง
ขัวไว้บ่มีผู้กินเนาะใส่ข้าว
อ่ะ อ้ายพอแล้วก็พาไปเวียกแล้วกินกาแฟแล้วก็ไปเลย
อืมข้าวซื้อไปก็ยังบ่ได้กินยังยืนแหละ
ร้อนวะ แม่ป๊อกถือข้าวไปก็บ่กินเพียงอันนี้
กินข้าวน่าเจ็บ
ปิ้งหมู
ดึงหมู
<laughs> ปิ้งหมู ปิ้งซี้นหมูแต่คืนนี้ ไขเบิ่งดู ถือไปก็บ่กินเด้อพี่น้องข้าวแม่ใหญ่ป๊อกมันถือไปซื่อ
อืม
อันนี้เป็น
หลายซื้อไปมันก็หลาย
ปิ้งซี้นหมูเพิ่นเนาะ
เฮ้ยอือ
เพิ่นใส่ถุงยางไปอ่ะ
อือ
อุ่นไว้อุ่นกินมื้อแลง
อืม งัวแล้ว
งัวพร้อม <laughs> งัวก็กินข้าวคือกันเนาะพี่น้อง กินข้าวกินรำ มันบ่มีหญ้าบ่หยังผูกใส่เดิ่นไว้ซื่อพี่น้องบ่มีบ่อนไปเลี้ยง ก็เลยข้าวเย็นแหน่ไว้ให้มันกิน รำแหน่เนาะ แม่ใหญ่เพิ่นก็
จอยเป็นจอย
มื้อใดมีรำก็ให้กิน เหลือแต่โครงกระดูกแล้วงัวสะแหล่ <laughs> หุ่นน่ะโคตรดีเลยหุ่น งัวสะแหล่หุ่นดีดี
อืม
โอ้
อืม
โหพี่น้อง คันดังแท้พี่น้องดู มันรู้เด้อพี่น้องเวลาคนอยู่มันก็มาแล้วนี่ไก่ เวลาเราเฮ็ดกินนั่นข้าว
มีแต่ไก่ขาว
มีแต่ไก่ขาว
ไงเลยเด้อ
ใหญ่เลย คั่วไข่ มีป้อมซื้อไข่แต๊ะหนึ่ง ไข่ก็แพงเด้อพี่น้อง คันดังแท้วะ อิหยังก็แพงบ้านสะแหล่นะพี่น้อง รู้เนาะเศรษฐกิจบ้านสะแหล่ มันมันเฟ้อแรง อิหยังก็ขึ้นอิหยังก็ขึ้น แต่กี้เงินสิบพันได้ไข่สิบหน่วย
ที่พันได้สี่หน่วย
สิบพันได้สี่หน่วยบัดนี้
เนาะพี่น้องแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นกินข้าวเรียบร้อยแล้วเพิ่นไปแล้วพี่น้องสงสัยเพิ่นย่างไปเบิ่งอันเรือนกำเนาะคนเรือนไก่ออกลูกที่สะแหละไปถ่ายให้เบิ่งแหน่เนาะเพิ่นออกลูกเมื่อคืนนี้ออกออกตอนดึกพี่น้องสะแหละเอาซาเล้งไปรับเอา <laughs> เขาเจ้ามาหาให้เอาซาเล้งไปรับไปรับเอาเนาะพี่น้องออกตอนเก้าโมงกลางคืนเนาะพี่น้องประมาณตีสองตีสามนี่เนาะก็มาอยู่ไพแบบบ้านๆเรานี่เนาะอยู่กำกินน้ำฮอกน้ำร้อนเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มื้อนี้ก็ได้แต่เมนูจิตนายเนาะเมนูเดียวเมนแล้วก็มีน้อยอีกพี่น้อง <laughs> ฝนน่ะก็เซาตกเนาะแม่ใหญ่ป็อกเพิ่นก็ไปขุดเนาะกับคนเรือนใกล้แล้วมาชวนเนาะลองไปเบิ่งเนาะมันขวยมันก็บ่ค่อยอ้นเนาะพี่น้องมันบ่ค่อยมีมันมีบ่หลายเนาะส่วนที่ว่าเป็นป่าเป็นดงที่เคยไปขุดแต่กี้กับซุมสะดีมเขาเจ้าก็ซาวเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแหละเนาะเขาเจ้าสิปลูกมันปลูกผักปลูกพืชเขาเจ้าแหละเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี